โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
วันนี้คุณดื่มน้ำแล้วหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast น้ำเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตมนุษย์ทุกคนเลยนะคะ ในร่างกายของเรามีน้ำเป็นส่วนประกอบถึงร้อยละเจ็ดสิบเลยนะคะ และในบางครั้งเมื่อร่างกายของเราเกิดความผิดปกติ จึงมาแสดงสัญญาณเตือนผ่านของเหลวที่ออกจากร่างกายของเรานะคะแพทย์หญิงเฟลิเซีย สโตเลอร์ ผู้เชี่ยวชาญประจำคลินิกโภชนาการ และให้คำปรึกษาด้านสุขภาพและคุณภาพชีวิต ประเทศอเมริกา จึงแนะนำวิธีการสังเกตอาการพร้อมอธิบายไว้อย่างชัดเจนดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เหงื่อออกฉับพลัน เหงื่อออกเป็นกระบวนการระบายความร้อนตามปกติของร่างกายนะคะ แต่หากเป็นคนที่เหงื่อออกง่ายและมีเหงื่อมากกว่าคนอื่นๆ หรือจู่ๆก็มีเหงื่อออกฉับพลัน อาจมีสาเหตุมาจากภาวะตื่นตระหนก ความเครียด หรืออาจจะเป็นอะไรที่มันรุนแรงมากกว่านั้นได้ เช่น โรคหัวใจ โรคมะเร็งที่มีปัญหาระบบเผาผลาญ ข้อที่สอง ผลเลือดค่ะ หากผลตรวจเลือดครั้งล่าสุดของเรา แสดงระดับฮีโมโกลบินที่ต่ำกว่า สิบสองถึงสิบสามจุดห้า กรัมต่อเดซิลิตร นั่นอาจจะบ่งชี้ว่า คุณกำลังเป็นโรคโลหิตจาง และเมื่อมีแผลเล็กๆ น้อยๆ หรือเลือดกำเดาไหล หากเลือดไม่จับตัวเป็นลิ่ม หรือหยุดไหลช้าจนจับหรือจนผิดสังเกต นั่นอาจเป็นผลมาจากการใช้ยาแอสไพรินได้เช่นกันค่ะ สาม สีน้ำมูกที่เปลี่ยนไป หลังจากติดเชื้อไวรัสและมีน้ำมูก แสดงว่าระบบภูมิคุ้มกันกำลังทำงานนะคะ และหลังจากนั้น สองสาม วันค่ะ หากน้ำมูกเปลี่ยนจากสีใสเป็นสีขาวหรือสีเหลือง นั่นแปลว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณจัดการได้นะคะ ในขณะเดียวกัน หากเราสูดเอาเชื้อโรคเข้าไปแล้วจามออกมาไม่หมด จากนั้นน้ำมูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว แสดงว่าติดเชื้อแบคทีเรียเข้าแล้วนะคะ ข้อที่สี่ สีปัสสาวะไม่คุ้นตา สีที่เหมาะสมก็คือสีเหลืองซีดถึงเหลืองอำพันนะคะ นี่คือสีปัสสาวะที่เหมาะสมค่ะ หากกลายเป็นสีเข้มจนถึงสีส้ม นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเพราะร่างกายขาดน้ำ ตับทำงานผิดปกติ ได้รับวิตามินซีมากเกินไปนะคะ หากปัสสาวะมีเลือดปะปนออกมาด้วย ก็เป็นไปได้นะคะว่าเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือที่ร้ายแรงกว่านั้นก็คือโรคมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะค่ะ นั่นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับน้ำ มีความสำคัญต่อร่างกายของเราต่อมนุษย์ทุกคนเลยค่ะ รู้อย่างนี้แล้ว ทันทีที่เห็นความผิดปกติต่างๆ เราก็ควรจะพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อตรวจเช็คร่างกายและรับคำแนะนำในการปฏิบัติตัว เบื้องต้นควบคู่กับการรักษา เพราะว่าร่างกายของเราไม่มีอะไรนั่นเองค่ะ อย่าเพิ่งมาคิดดูแลเมื่อพังแล้วเลยนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast และพบกันโสดถัดไป สวัสดีค่ะ
ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast